EP ที่ 16 แล้วนะคะ เราบันทึกบัญชีถึงรายการค้าวันที่ 26 มกรานะคะ ออกใบแจ้งหนี้เลขที่ 001 ค่าเป็นค่าซ่อมแซมจำนวน 4,000 บาทให้บริษัทพิทักษ์จำกัด ซึ่งไม่ได้จดทะเบียนในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม รายการนี้นะคะจะเป็นการออกใบแจ้งหนี้ เพราะฉะนั้นเราไปบันทึกบัญชีที่สมุดรายวันทั่วไปนะคะ แล้วก็ ต้องมีภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ลงบันทึกบัญชีอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่า เราเป็นบริษัทอักษรจำกัดนะคะ เราจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ แต่ลูกค้าไม่ได้จดก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ต้องลงภาษีในส่วนที่เป็นของเรานะคะ ไปที่เล่มรายวันทั่วไปนะคะ กดเพิ่มค่ะ วันที่ 26/01/62 รายละเอียดนะคะ ออกใบ แจ้งหนี้ ค่าซ่อมแซม ชื่อบัญชีเดบิตลูกหนี้การค้านะคะ จำนวนเงินด้านเดบิตเราเว้นไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้โปรแกรมคำนวณให้ แล้วก็เครดิตรายได้ รายได้จากการขายนะคะ ขอโทษค่ะ รายได้จาก การให้บริการ ให้เราเข้าไปแก้ไข รายได้จากการรับจ้างอันนี้ก็ได้นะคะ ให้เป็นรายได้จากการให้บริการ เพื่อความมั่นใจว่ามันจะไม่ซ้ำชื่อกับ อันที่มันมีอยู่แล้วให้เราเคาะ1ครั้งก่อนนะคะ เคาะที่หน้าตัวรอเรือนะคะ แล้วก็แก้เป็นรายได้จากการ ให้บริการ เรียบร้อยนะคะ ก็ใส่ด้านเครดิตนะคะ 4,000 บาท แล้วก็เครดิตภาษีซื้อยังไม่ถึงกำหนดค่ะ ก็กด F11 นะคะ เพื่อคำนวณ ภาษีนะคะ 4,000 คูณ 7 หารด้วย 100 นะคะ ภาษีซื้อ อ๋อ มันต้องเป็นภาษีขายถูกไหมคะ เดี๋ยวเราใส่ตัวเลขไปก่อนค่ะ กด F9 นะคะ ตรงนี้ก็แก้เป็นภาษีขายนะคะ แก้ไขเรียบร้อยนะคะ เพราะว่า พิทักษ์นะคะเขาเป็นลูกหนี้เรานะคะ ต้องเป็นภาษีขายยังไม่ถึงกำหนดนะคะ ทีนี้ ภาษีขายไม่ถึงกำหนด น่าจะชื่อบัญชีไม่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวลองเราเข้าไปแก้ชื่อนิดนึง ภาษีขายตกคำว่ายังนะคะ ถ้าเกิดแบบนี้นักเรียนก็เข้าไปแก้ไขชื่อได้นะคะ ภาษีขายยังไม่ถึงกำหนดแล้วก็เซฟนะคะ เรียบร้อยแก้ไขชื่อถูกต้องแล้วนะคะ เหลือจำนวนเงินเดบิตด้าน ที่เป็นลูกหนี้นะคะ เรากด F2 ได้เลยค่ะ เดี๋ยวโปรแกรมเขาคำนวณยอดที่เหลือให้ ก็เป็น 4,280 บาทนะคะ เรียบร้อยแล้วก็กดเซฟค่ะ ต่อไปอีกรายการหนึ่งนะคะ วันที่ 27 ออกตั๋วสัญญาใช้เงินระยะเวลา 1 เดือน ดอกเบี้ย 7.5% ต่อปี เพื่อชำระหนี้ให้กับอยุธยาการไฟฟ้า ตามใบส่งของทับใบกำกับภาษีเลขที่ 1133 ได้รับเอกสารเลขที่ 9870 อันนี้เป็นการจ่ายชำระหนี้ให้เจ้าหนี้โดยออกตั๋วสัญญาใช้เงิน ถ้าเจอ โจทย์ลักษณะแบบนี้หรือรายการลักษณะแบบนี้เราต้องย้อนกลับไปดูนะคะ ว่ายอดเงินในใบกำกับภาษี 1133 มันมียอดเงินเท่าไหร่ เพื่อจะได้เอามาบันทึกบัญชีได้ถูกนะคะ อันนี้เป็นการซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดู เลขที่ 1133 นะคะ ว่าเราซื้อมามียอดเงินจำนวนเท่าไหร่นะคะ อันนี้เราออกไปก่อนนะคะ ให้ไปดูยอดเงินที่ สมุดรายวันซื้อนะคะ เจอแล้วนะคะนี่เลขอ้างอิง 1133 อยุธยา ให้เรากดแก้ไขเข้าไปดูนะคะ ยอดหนี้ทั้งหมดนะคะที่เราต้องไปออกเป็นตั๋วเงิน ก็คือยอด 160500 ให้เรานะคะให้เรา เลือกราคานี้นะคะ แล้วก็ Ctrl C ค่ะ Copy ไว้ กด Ctrl C เสร็จก็ออกไปค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปบันทึกการออกตั๋วสัญญาใช้เงินในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ เราก็เข้าสมุดรายวันทั่วไป แล้วก็เพิ่มนะคะ วันที่ 27 0162 รายละเอียดนะคะก็ใส่ว่าออกตั๋ว สัญญา ใช้เงินให้บริษัท อยุธยา การไฟฟ้า จำกัดนะคะ ชื่อบัญชีนะคะ เดบิตนะคะ เจ้าหนี้การค้า แล้วเราก็ Ctrl V นะคะ ยอดเงินที่เราไปดูแล้วก็ Copy มาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เครดิต ตั๋วสัญญา ตั๋วสัญญา ถ้าไม่มีชื่อบัญชีนี้นะคะ ใช้ตั๋วสัญญา ใช้ตั๋วเงินจ่ายค่ะ ใช้ตั๋วเงินจ่าย ตั๋วเงินจ่ายก็ไม่มีชื่อนะคะ เราสามารถนะคะเพิ่มเข้าไปนะคะ ตั๋วเงินจ่ายนะคะจะอยู่หมวดที่2นะคะ เพิ่มเองได้นะคะ ชื่อบัญชี ตั๋วเงินจ่าย อยู่หมวดที่2นะคะ หมวดหนี้สิน แล้วก็ชนิดของบัญชีก็ใส่ตัว D ให้เป็นบัญชีย่อยนะคะ ก็กดบันทึกนะคะ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กด F2 เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ การออกตั๋วเงินจ่าย ก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการวันที่ 30นะคะ เป็นการจ่ายเงินเดือนผู้จัดการและพนักงาน โดยการโอนเงินจากบัญชีออมทรัพย์เข้าบัญชีเงินฝากพนักงาน แล้วก็มีการหักประกันสังคม 5% ตามกฎหมายนะคะ ให้ใช้สมุดเงินสดจ่ายนะคะ ให้ใช้สมุดเงินสดจ่าย แล้วก็มีรายการ ที่ต้องจ่ายเงินเดือนให้พนักงานทั้งหมด 5 คนนะคะ มีเงินเดือนแล้วก็มีการหักภาษีณที่จ่ายด้วยนะคะ ให้เราไปบันทึกที่ระบบบัญชี บันทึกรายการรายวัน แล้วก็เลือกสมุด รายวันจ่ายนะคะ แล้วก็กดเพิ่มค่ะ วันที่ 30 01 62 รายละเอียดนะคะ ใส่ว่าจ่ายเงินเดือน พนักงาน มาลงรายการเลยนะคะ เดบิตเงินเดือน ด้านเดบิตนะคะ ไปดูเลยค่ะ เขารวมยอดมาให้แล้วเงินเดือนทั้งหมด 120,000 นะคะ ก็ใส่ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็น เงินสมทบกองทุนประกันสังคมค่ะ เงินสมทบนะคะอยู่ด้านเดบิตนะคะ 5% วิธีคำนวณนะคะ ถ้าคนที่เงินเดือน เกิน 15,000 นะคะ คนที่เงินเดือนตั้งแต่ 15,000 ขึ้นไป จะเสีย หรือจะโดนหักประกันสังคม 5% แต่ไม่เกิน 750 นะคะ เพราะฉะนั้นมี 3 คนที่เงินเดือน เกิน 15,000 เราต้องหักเขา ได้แค่ 750 นะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะ เงินเดือน 15,000 ขึ้นไปมีอยู่ 3 คน หักคนละ 750 นะคะ ส่วนอีก 2 คน ลำดับที่ 4 กับที่ 5 เราต้องคำนวณ โดยเอาเงินเดือนเขาคำนวณคูณ 5% นะคะ ไปคำนวณของ 2 คนนี้ก่อนนะคะ คนที่ 4 เงินเดือน 13,000 นะคะ F11 13,000 คูณ 5 หาร 100คนนี้จะโดนหักประกันสังคม 650 นะคะ คนที่ 5 7,000 บาทนะคะ 7,000 คูณ 5 หาร 100 คนนี้จะโดนหักประกันสังคม 350 นะคะ ทีนี้ก็เอามาบวกกันเลยค่ะ 350 บวก 650 แล้วก็บวก 750 อีก 3 คนนะคะ ทั้งหมดนะคะที่เราหักประกันสังคมพนักงานทั้ง 5 คนไว้ ยอดจะได้ 3,250 นะคะ คนที่ 4 นะคะ คนที่ 4 คำนวณแล้วนะคะ ได้ 350 คนที่ 5 คำนวณแล้วได้ 650 คนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 คนละ 750 นะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดรวมแล้วได้ 3,250 ค่ะ กด F9 นะคะ ต่อไปนะคะ ด้านเครดิตนะคะจะเป็นภาษี เงินได้ หักณที่จ่ายนะคะ ด้านเครดิต เขารวมยอดมาให้เราแล้วนะคะ 1,200 บาท หักภาษีณที่จ่ายนะคะ 1,200 บาท เราก็ใส่ได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็น เงินประกันสังคมค้างจ่ายนะคะ ด้านเครดิตนะคะ ให้เรา คำนวณจากเงินสมทบที่หักพนักงาน นะคะ แล้วก็บวกด้วย เงินสมทบ ที่บริษัทออกให้พนักงานอีก1เท่านะคะ กด F11 ค่ะ เมื่อกี้เราคำนวณยอดประกันสังคมที่เราหักพนักงานได้ 3,250 ใช่ไหมคะ เราก็บวก ไปอีกเท่าหนึ่ง เป็นของบริษัทจ่ายสมทบให้พนักงานนะคะ ก็บวก 3,250 ยอดที่เป็นเงินประกันสังคมค้างจ่ายที่ต้องนำส่งสรรพากรใช่ไหมคะ ขอโทษค่ะที่ต้องนำส่งสำนักงานประกันสังคมก็จะได้ 6,500 บาท กด F9 ค่ะ ทีนี้ กิจการของเรานะคะ โอนเงินเดือนนะคะเข้า เงินบัญชีของ เงินฝากของพนักงานนะคะ โดยเราจะโอนออกจากบัญชีออมทรัพย์ของกิจการ เพราะฉะนั้นเราก็เครดิตเงินฝากออมทรัพย์ค่ะ แล้วก็กด F2 ค่ะ ก็จะได้ยอดตัดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะคะ เรียบร้อยแล้ว 115,550 เราก็กดเซฟได้เลยค่ะ